คลิปนี้เขาบีบยาสีฟันแล้วมันมีของออกมาค่ะทุกคน คิดว่าพี่จะลองใช่ไหมไม่มีทางไปลองกันค่ะ เตรียมยาสีฟันหลอดใหญ่มาเลย จากนั้นไปตัดตูดยาสีฟันออกเลยค่ะ ไปบีบกันเลยทุกคน ไปลุ้นกันค่ะว่ามันจะมีอย่างในคลิปหรือเปล่า เฮ้ยทุกคนมันมีอะไรก็ไม่รู้ไปล้างออกกัน คลิปนี้ให้น้องดิวถือฝักบัวให้เลยนะคะเนี่ย ว้าวทุกคนพี่ได้เยลลี่ลูกบอลมาค่ะ งั้นก็ลองไปแกะชิมเลยแล้วกัน ไปดูซิว่ารสชาติจะเหมือนเยลลี่ลูกตาหรือเปล่าอุ้ยทุกคนเปรี้ยว อ๋อ ข้างในก็มีไส้เหมือนเยลลี่ลูกตาเลยค่ะ งั้นก็ลองไปกินกันเลย อืม ทุกคนมันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ได้กินเยลลี่ลูกบอลค่ะทุกคน เยี่ยมสุดๆไปเลย น้องคนนี้ขอดูเบื้องหลังของคลิป ยาสีฟันมีเยลลี่ลูกบอลเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ บีบยาสีฟันลงกล่องเลย บีบออกมาเยอะๆเลยนะคะทุกคน จากนั้นพี่ก็ได้เอาเยลลี่มาวางไว้ค่ะ จากนั้นก็เทยาสีฟันทับๆลงไปเลย แล้วก็ใช้นิ้วกระบี่ให้มันเข้ากัน ให้ดูเหมือนว่าบีบยาสีฟันแล้วมีเยลลี่ลูกบอลออกมาจริง ๆ โอ้โห อย่างเนี้ยนะคะทุกคน แล้วก็นำไปล้างให้สะอาดก็จะได้เยลลี่ลูกบอลออกมา ว้าว เป็นไงล่ะคะ โดนแกงกันไปแถบเลย แต่เยลลี่ลูกบอลก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย